สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เรามีข่าวร้อนแรงที่สั่นสะเทือนชาติ มีการปะทะที่ปราสาทตาควาย สถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชากระดับเป็นการสู้รบที่รุนแรงที่สุด ทัพไทยใช้กำลังเต็มอัตราศึก ส่ง F-16 ถล่มฐานทัพกัมพูชา ผมจะรายงานข้อเท็จจริงให้ฟังอย่างรวดเร็ว เมื่อเวลา 14:15 น.ที่ผ่านมา กัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงในพื้นที่ภูผาเหล็ก พลานหิน 8 ก้อน อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษสถานการณ์ขยายไปหลายจุด ทั้งปราสาทตาควาย ช่องอานม้า ห้วยตามาเรีย ปราสาทคณา และปราสาทตาเมือง จุดพีคของความรุนแรง มาถึงแล้วครับ กองทัพอากาศไทยส่งเครื่องบิน F-16 เข้าปฏิบัติการถล่มคาสิโนของกัมพูชาที่อยู่ตรงข้ามอำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี แต่รู้ไหมครับ นี่ไม่ใช่คาสิโน ธรรมดา กองทัพไทยพบว่ากัมพูชาใช้คาสิโนนี่เป็นฐานทัพ เป็นที่ซ่อนอาวุธหนัก และเป็นจุดที่โดรนขึ้นบินมาหย่อนระเบิดใส่ฝั่งไทย การกระทำของกัมพูชาครั้งนี้ น่าประหลาดใจมากครับ ใช้ยุทธวิธีการซ่อนอาวุธในพื้นที่พลเรือน ละเมิดกฎหมายสงครามระหว่างประเทศ แล้วพอโดน F-16 ถล่มทหารกัมพูชาก็รีบหนีขึ้นรถกระบะออกจากแนวช่องอานม้าทันที นี่คือสิ่งที่เรียกว่ากบในกะลาหรือเปล่าครับ แต่ที่น่าเศร้าที่สุดคือความสูญเสียของฝ่ายไทย มีทหารไทยเสียชีวิต 1 นาย คือสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตบาดเจ็บ 4 นาย ได้แก่สิบเอกอนุชาติที่ถูกยิงที่ต้นขาและพลทหารพรชัยจำปาจุมที่บาดเจ็บที่หน้าอกจากแรงกระแทกเสื้อเกราะ ผมอยากให้ฟังเสียงจากผู้ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง คุณป้าสมจิตวัย 48 ปี ผู้ป่วยเบาหวาน เสียชีวิตจากการช็อกระหว่างการอพยพ นี่คือราคาที่พลเรือนต้องจ่าย เพราะความขัดแย้งที่ไม่จบสิ้น ชาวบ้านในอำเภอน้ำยืนและอำเภอกันทรลักษณ์ต้องอพยพออกจากพื้นที่ 100% เกิดอุบัติเหตุรถชนท้ายกันมากกว่า 10 จุดขณะหนีภัย แล้วกัมพูชาทำอะไรอีกครับ ยิง BM 21 เข้าสู่พื้นที่พลเรือนที่บ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์กำหนดพิกัดยิงอาวุธระยะไกลห่างจากชายแดน 30 กิโลเมตร เข้ามาในพื้นที่ตอนในของไทย ใกล้สนามบินบุรีรัมย์และโรงพยาบาลในอำเภอปราสาท นี่คือการข่มขวัญพลเรือนอย่างเปิดเผยนะผมอยากถามว่าเหตุใดการยิงเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาล จึงเป็นสิ่งที่ยอมรับได้ สิ่งนี้ขัดต่อกฎหมายสงครามระหว่างประเทศอย่างชัดเจน กัมพูชากำลังเล่นไฟอย่างอันตราย มาดูการเปรียบเทียบกับอดีตกันครับ ถ้าย้อนไปดูข้อพิพาทเรื่องปราสาทพระวิหารเมื่อปี 2551 ถึง 2554 จะเห็นว่าการปะทะครั้งนี้รุนแรงกว่าเดิมมาก ตอนนั้นยังไม่มีการใช้ F-16 ถล่มฐานทัพ ยังไม่มีการซ่อนอาวุธในพื้นที่พลเรือน และยังไม่มีการยิงเข้าสู่โรงพยาบาล สิ่งที่เปลี่ยนไปคือทั้งสองฝ่ายมีอาวุธที่ทันสมัยขึ้น มีโดรนที่สามารถหย่อนระเบิดได้ และมีการใช้ยุทธวิธีที่ซับซ้อนขึ้น แต่ที่ไม่เปลี่ยนคือความไม่เข้าใจกันของทั้งสองฝ่าย ผมอยากถามคำถามสำคัญ จากมุมมองของทหารไทยที่ต้องปกป้องแผ่นดิน เขารู้สึกอย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับการยิงเข้าใส่โรงพยาบาล เขารู้สึกอย่างไร เมื่อเห็นคุณป้าสมจิตเสียชีวิตจากการช็อก จากมุมมองของครอบครัวสิบเอกสัตวัฒน์สุจริตที่เสียชีวิตไป พวกเขาคงคิดว่า ลูกชายของพวกเขาตายเพื่ออะไร เพื่อปกป้องปราสาทที่ยังโต้แย้งกันไม่จบ หรือเพื่อปกป้องชีวิตพลเรือนไทยที่บริสุทธิ์ จากมุมมองของชาวบ้านที่อพยพ พวกเขาคงสงสัยว่าเมื่อไหร่จะได้กลับบ้าน เมื่อไหร่ความขัดแย้งนี้จะจบทำไมต้องมาชำระด้วยเลือด และชีวิตของคนบริสุทธิ์ จากมุมมองของประชาคมโลก พวกเขาคงมองว่าทั้งไทยและกัมพูชายังไม่สามารถแก้ปัญหาด้วยการเจรจา กลับต้องใช้กำลังทหารแก้ปัญหา นี่คือความล้มเหลวของการทูตของทั้งสองประเทศ สิ่งที่น่าตั้งคำถามมากที่สุดคือทำไมกัมพูชาถึงเลือกใช้คาสิโนเป็นฐานทัพ นี่เป็นการแสดงให้เห็นว่ากัมพูชามีการเตรียมการที่มาจากไหน ใครเป็นคนวางแผน แล้วอาวุธหนักที่ซ่อนไว้มาจากไหน ทหารไทยที่บาดเจ็บ4 นาย จะกลับมาปกป้องแผ่นดินได้อีกหรือไม่ ครอบครัวของพวกเขารู้สึกอย่างไรกับการที่ลูกชายต้องเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้องดินแดนที่ยังโต้แย้งกันไม่จบ การที่ F-16 ถล่มคาสิโนของกัมพูชา เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครมาข่มขวัญพลเรือนไทย แต่สิ่งนี้จะนำไปสู่การยกระดับความรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ ผู้ที่ได้ผลประโยชน์จากความขัดแย้งนี้คือใคร ผู้ที่ขายอาวุธ ผู้ที่ต้องการให้ทั้งสองประเทศเสียเศรษฐกิจและกำลังคน หรือมีมือที่สามที่อยากให้เกิดความไม่สงบในภูมิภาค จุดที่น่าสนใจอีกประการคือ การที่พลเรือนต้องอพยพ 100% แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลไทยใส่ใจความปลอดภัยของประชาชน แต่การอพยพแบบฉับพลันทำให้เกิดความสับสน และคุณป้าสมจิตก็เสียชีวิตระหว่างทาง ถ้าเปรียบเทียบกับข้อพิพาทชายแดนในภูมิภาคอื่นๆเนี่ย จะเห็นว่าการใช้อาวุธหนักยิงเข้าสู่พื้นที่โรงพยาบาลและสนามบิน เป็นสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น นี่คือการยกระดับที่อันตรายมาก ผมอยากถามว่า หลังจากนี้ทั้งสองประเทศจะเลือกทางไหน จะเลือกการเจรจา หรือจะเลือกการใช้กำลังทหารต่อไป ถ้าเลือกการใช้กำลัง ใครจะเป็นผู้แพ้และผู้ชนะ ประเด็นสุดท้ายที่ผมอยากให้ทุกคนคิด คือเมื่อไหร่เราจะเรียนรู้จากประวัติศาสตร์ เมื่อไหร่เราจะหยุดการสูญเสียชีวิตของคนบริสุทธิ์ เมื่อไหร่การทูตจะชนะการใช้กำลัง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ปราสาทตาควายวันนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของสันติภาพ หรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของความรุนแรงที่มากขึ้นคำถามสุดท้ายที่ผมอยากทิ้งให้ทุกท่านคิด คือ เราพร้อมที่จะจ่ายราคาด้วยชีวิตของคนไทย เพื่อปกป้องดินแดนที่ยังโต้แย้งกันอยู่หรือไม่ หรือเราควรหาทางออกใหม่ที่ไม่ต้องสูญเสียชีวิตใครอีก เรื่องราวยังไม่จบเพียงเท่านี้ กดติดตามเราไว้ แล้วคุณจะไม่พลาดทุกความเคลื่อน ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง สวัสดีครับ